วันนี้นะครับเป็นการนะครับ test อีกแล้วนะครับ test งานศิลปะนะครับ ห้ามนำหมาแมว อะไรดี มาปล่อยนะครับ มาปล่อยเกิน10ตัว <laughs> มาปล่อยเกิน10ตัว มา ซ้อม มา ปล่อยในบริเวณวัด มาปล่อยในบริเวณวัด